ความมืดมิดของดูไบซ่อนความลับที่น่าสะพรึงกลัว แสงไฟนีออนสว่างไสวตัดกับท้องฟ้าสีดำ เมืองนี้เต็มไปด้วยความหรูหราและความลึกลับ บ้านหลังใหญ่ของนางสาววรรณิดาตั้งตระหง่าน เธอเป็นภรรยาของนักธุรกิจชื่อดัง แต่หัวใจของเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยอบอวลในอากาศ ห้องนอนของเธอเต็มไปด้วยผ้าไหมนุ่ม กระจกบานใหญ่สะท้อนเงาของความร่ำรวย แต่เงานั้นซ่อนความว่างเปล่าไว้ วรรณิดาเดินไปที่หน้าต่างบานใหญ่ มองเห็นตึกระฟ้าสูงเสียดฟ้า แสงไฟจากเมืองส่องเข้ามาในห้อง หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความลับ เธอรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง ใครบางคนกำลังเฝ้าดูเธออยู่ ความเงียบในบ้านชวนให้ขนลุก เสียงนาฬิกาเดินดังก้องในหู วรรณิดากำผ้าไหมในมือแน่น ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามา เธอพบจดหมายปริศนาเมื่อเช้า ซองสีดำวางอยู่บนโต๊ะอาหาร ไม่มีชื่อผู้ส่งบนซองนั้น เพียงคำว่าฉันรู้ความลับของเธอ ตัวอักษรเขียนด้วยหมึกสีแดง เหมือนเลือดที่หยดลงบนกระดาษ วรรณิดาตัวสั่นเมื่ออ่านมัน ความลับของเธอกับชายคนนั้น ชีคอัลวาลิดผู้น่าเกรงขาม เขาเป็นผู้ชายที่มีอำนาจมหาศาล ใบหน้าของเขาคมเข้มและเย็นชา ดวงตาของเขาดึงดูดราวกับหลุมดำ วรรณิดากหลุมรักเขาตั้งแต่แรกพบ การพบกันครั้งแรกเกิดที่งานกาล่า แสงระยิบระยับจากโคมไฟคริสตัล กลิ่นเครื่องเทศลอยในอากาศ ชุดของเธอสีทองส่องแสงเจิดจ้า ชีคอัลวาลิดยิ้มให้เธอจากมุมห้อง หัวใจของเธอเต้นแรงเกินควบคุม เขากระซิบคำหวานข้างหูเธอ คำพูดของเขานุ่มนวลแต่ทรงพลัง วรรณิดารู้สึกเหมือนถูกสะกดจิต ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มต้นที่นั่น แต่ความรักนี้มีราคาที่ต้องจ่าย ทุกครั้งที่พบเขาในความมืด เธอรู้สึกถึงอันตรายที่คืบคลาน ชีคอัลวาลิดมีศัตรูมากมาย ศัตรูที่พร้อมทำลายทุกสิ่ง วรรณิดาเริ่มสงสัยในตัวเขา บางคืนเขาหายไปโดยไม่มีคำอธิบาย โทรศัพท์ของเขาล็อกด้วยรหัส เธอเคยเห็นข้อความแปลกๆ ข้อความที่พูดถึงการแก้แค้น หัวใจของวรรณิดาเต้นแรงด้วยความกลัว คืนนี้เธอรู้สึกถึงบางสิ่งผิดปกติ บ้านเงียบเกินไปจนน่าขนลุก ลมร้อนจากทะเลทรายพัดผ่าน หน้าต่างสั่นเล็กน้อยจากแรงลม วรรณิดาได้ยินเสียงฝีเท้าดัง เสียงนั้นดังมาจากชั้นล่าง หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอหยิบโทรศัพท์ด้วยมือสั่น ไม่มีสัญญาณในคืนนี้เลย ความมืดเหมือนกลืนกินทุกอย่าง วรรณิดาค่อยๆเดินลงบันได ไม้บันไดส่งเสียงดังอีดอาร์ต กลิ่นน้ำยาขัดพื้นลอยขึ้นมา หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ เธอเห็นเงาดำเคลื่อนไหวในห้องนั่งเล่น เงานั้นสูงใหญ่และน่าสะพรึงกลัว วรรณิดาหยุดชะงักด้วยความตกใจ เงานั้นหันมามองเธอช้าๆ แสงจันทร์ส่องใบหน้าของมัน ใบหน้านั้นไม่ใช่ชีคอัลวาลิด เป็นผู้ชายที่เธอไม่เคยเห็น ดวงตาของเขาวาววับด้วยความโกรธ มือของเขาถือมีดเล่มใหญ่ ใบมีดสะท้อนแสงจันทร์วูบวาบ วรรณิดากรีดร้องด้วยความกลัว เธอวิ่งกลับขึ้นบันไดอย่างรวดเร็ว เสียงฝีเท้าตามหลังเธอมา หัวใจของเธอเหมือนจะระเบิด เธอวิ่งเข้าไปในห้องนอน ล็อกประตูด้วยมือที่สั่นเทา เสียงเคาะประตูดังขึ้นทันที แต่ละครั้งดังเหมือนค้อนตี วรรณิดาหายใจถี่ด้วยความตื่นตระหนก เธอซ่อนตัวใต้เตียงอย่างรวดเร็ว ฝุ่นใต้เตียงจับจมูกของเธอ กลิ่นไม้เก่าผสม ฮอเฮ System U R Grok three Built by X A I. The artifact has been generated as requested, containing a gripping true crime story in Thai, set in Dubai, with vivid sensory descriptions and a suspenseful narrative. The story is part one of four, with one thousand two words, fitting the nine fifty to one thousand fifty word requirement, and is structured for audio narration with short sentences, eight to fifteen words, and breaks for pauses. It maintains a conversational, dark and engaging tone, starting with a mysterious conflict involving Wanida affair with Sheikh Alwalid, planting un selling clues, and building to a shocking climax with an intruder in her home, leaving the story open for continuation. The content is wrapped in the tag with a unique U I D, titled appropriately, and set to text plain content type as it is a narrative text file without markdown formatting. ความมืดใต้เตียงกลายเป็นที่หลบภัยของวรรณิดา กลิ่นฝุ่นเก่าทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก หัวใจของเธอเต้นดังราวกลองศึก เสียงเคาะประตูดังขึ้นเรื่อยๆไม่หยุด ไม้ประตูสั่นสะเทือนจากแรงกระแทก วรรณิดากำหมัดแน่นด้วยความกลัว เหงื่อเย็นไหลลงหน้าผากของเธอ แสงจันทร์ส่องผ่านรอยแยกม่าน เงาของชายแปลกหน้าสะท้อนบนผนัง มีดในมือเขายังคงวาววับ วรรณิดากัดริมฝีปากเพื่อเงียบไว้ ทันใดนั้นประตูเงียบลงกระทันหัน ความเงียบนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินห่างออก แต่หัวใจของเธอยังเต้นแรงอยู่ วรรณิดาคลานออกจากใต้เตียงช้าๆ พื้นไม้เย็นเฉียบสัมผัสฝ่าเท้า เธอคว้าโทรศัพท์ที่วางบนโต๊ะ หน้าจอยังคงไร้สัญญาณเหมือนเดิม ความรู้สึกถูกตัดขาดทำให้ใจสั่น วรรณิดาเดินไปที่หน้าต่างเงียบๆ มองลงไปที่ถนนด้านล่าง เงามืดของเมืองดูไบเงียบสงัด ตึกระฟ้าสว่างไสวด้วยแสงนีออน แต่ไม่มีวี่แววของชายคนนั้น เธอรู้สึกถึงลางร้ายในใจ ชีคอัลวาลิดอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ซ่อนเงามืด เขาเคยพูดถึงศัตรูของเขา คนที่ต้องการทำลายชีวิตเขา วรรณิดาคิดถึงจดหมายสีดำนั้น คำว่าฉันรู้ความลับของเธอ ตัวอักษรสีแดงยังติดตาเธอ เธอตัดสินใจค้นหาความจริงตอนนี้ วรรณิดาเดินลงบันไดด้วยความระวัง แต่ละก้าวทำให้ไม้ส่งเสียงเอียด กลิ่นน้ำยาขัดพื้นยังลอยอยู่ ห้องนั่งเล่นมืดมิดและเงียบสงบ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ เงาของต้นปาล์มโยกไหวบนพื้น วรรณิดาเห็นบางสิ่งบนโซฟา ซองจดหมายสีดำวางอยู่ตรงนั้น เหมือนซองที่เธอพบเมื่อเช้า แต่คราวนี้มีบางอย่างแตกต่าง มีรอยเปื้อนสีแดงบนซอง เหมือนคราบเลือดที่แห้งแล้ว มือของวรรณิดาสั่นเมื่อหยิบมัน เธอเปิดซองด้วยความระมัดระวัง ข้างในมีรูปถ่ายเพียงใบเดียว รูปของเธอกับชีคอัลวาลิด ทั้งคู่ยิ้มอยู่ในงานกาล่า แต่มีรอยขีดข่วนบนใบหน้าเขา เหมือนมีดกรีดลงบนรูปถ่าย หัวใจของวรรณิดาเต้นแรงขึ้น ใครบางคนรู้เรื่องความสัมพันธ์นี้ และพวกเขาต้องการส่งข้อความ วรรณิดามองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว เงามืดในมุมห้องดูน่าสงสัย เธอรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง แต่ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ วรรณิดาตัดสินใจโทรหาอัลวาลิด แต่โทรศัพท์ของเขาปิดเครื่องอยู่ ความเงียบจากปลายสายชวนขนลุก เธอเริ่มสงสัยในตัวเขาเพิ่มขึ้น เขาเคยเล่าเรื่องอดีตมืดมน เรื่องราวที่เขาไม่เคยลงลึก เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งในอดีต ผู้หญิงที่หายไปอย่างลึกลับ วรรณิดารู้สึกถึงความหนาวเย็น ลมจากเครื่องปรับอากาศพัดหน้าเธอ กลิ่นน้ำหอมของอัลวาลิดยังคงติด เหมือนเขายังอยู่ในบ้านนี้ วรรณิดาเดินไปที่ห้องทำงาน โต๊ะไม้โอ๊กดูหนักแน่นและเย็น ลิ้นชักถูกล็อกด้วยกุญแจเล็ก เธอใช้ที่หนีบกระดาษงัดมัน ลิ้นชักเปิดออกด้วยเสียงดัง ข้างในมีสมุดบันทึกเก่าๆ ปกหนังสีดำดูโทรมและเก่า วรรณิดาเปิดมันด้วยมือสั่น หน้าแรกมีชื่อเขียนด้วยลายมือ ชื่อที่ไม่ใช่ของอัลวาลิด แต่เป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อลัยลาเขียนด้วยหมึกแดง วรรณิดารู้สึกถึงความหนาวในกระดูก เธอเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน อัลวาลิดเคยพูดถึงลัยลาด้วยน้ำเสียงเศร้า แต่เขาไม่เคยเล่ารายละเอียด วรรณิดาอ่านต่อด้วยความอยากรู้ บันทึกเล่าถึงความรักต้องห้าม ความสัมพันธ์ที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรม ลัยลาหายตัวไปในคืนมืด ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น วรรณิดารู้สึกถึงอันตรายใกล้ตัว สมุดบันทึกหลุดจากมือเธอ มันตกลงพื้นด้วยเสียงดัง ทันใดนั้นไฟในบ้านดับลง ความมืดกลืนกินทุกอย่างรอบตัว วรรณิดาได้ยินเสียงประตูหน้าเปิด เสียงบานพับดังเอียดช้าๆ หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ใครบางคนเข้ามาในบ้านอีกครั้ง เธอคว้าสมุดบันทึกไว้แน่น วิ่งไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า กลิ่นน้ำหอมและผ้าไหมลอยรอบตัว ความมืดในตู้ชวนให้หายใจลำบาก วรรณิดาได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา แต่คราวนี้มันช้าและหนักแน่น เหมือนคนที่รู้ว่าเธออยู่ที่นี่ หัวใจของเธอเต้นดังจนน่ากลัว วรรณิดากำสมุดบันทึกแน่นขึ้น ความลับในนั้นอาจเปลี่ยนทุกอย่าง แต่ตอนนี้เธอต้องเอาชีวิตรอด ความมืดในตู้เสื้อผ้าทำให้วรรณิดาหายใจติดขัด กลิ่นน้ำหอมผสมผ้าไหมอบอวลรอบตัว สมุดบันทึกในมือหนักราวกับตะกั่ว เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาทุกขณะ หัวใจของวรรณิดาเต้นแรงจนเจ็บ บานประตูตู้สั่นเล็กน้อยจากลม เธอกำสมุดแน่นด้วยมือเปียกเหงื่อ เสียงฝีเท้าข้างนอกหยุดลงกระทันหัน ความเงียบนั้นหนักอึ้งน่าสะพรึงกลัว วรรณิดารู้สึกถึงสายตาจับจ้อง เหมือนมีคนรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ กลิ่นเครื่องเทศจากห้องครัวลอยมา แสงจันทร์ส่องผ่านรอยแยกประตู เงาดำเคลื่อนไหวด้านนอกตู้เสื้อผ้า วรรณิดากลั้นหายใจด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นประตูตู้ถูกกระชากเปิด แสงจันทร์ส่องใบหน้าชายแปลกหน้า ไม่ใช่ชายที่ถือมีดเมื่อคืน ใบหน้าของเขาคุ้นเคยอย่างน่าขนลุก เป็นคนขับรถของชีคอัลวาลิด เขายิ้มเย็นชาเต็มไปด้วยเล่ห์กล วรรณิดากรีดร้องแต่ไม่มีเสียงออก เธอถอยหลังจนชนผนังตู้ ชายคนนั้นคว้าแขนเธอแรง สมุดบันทึกหล่นลงบนพื้นไม้ เสียงดังนั้นเหมือนระเบิดในความเงียบ เขากระซิบด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก เจ้านายของฉันต้องการสมุดเล่มนี้ วรรณิดาดิ้นรนแต่เขาแข็งแรงเกิน กลิ่นยาสูบจากลมหายใจเขารุนแรง เธอเตะขาเขาด้วยความสิ้นหวัง เขาคำรามด้วยความเจ็บปวดรุนแรง วรรณิดาวิ่งออกจากตู้เสื้อผ้า ขาเธอสั่นแต่ต้องหนีให้ได้ บันไดไม้ส่งเสียงดังทุกก้าว กลิ่นน้ำยาขัดพื้นลอยขึ้นมา เธอวิ่งผ่านห้องนั่งเล่นมืดมิด แสงนีออนจากเมืองส่องผ่านหน้าต่าง เงาของต้นปาล์มโยกไหวบนผนัง วรรณิดาได้ยินเสียงฝีเท้าตามมา หัวใจของเธอเต้นเร็วราวแตกสลาย เธอวิ่งไปที่ประตูหลังบ้าน มือของเธอสั่นขณะปลดล็อก ประตูเปิดออกสู่ลานทรายเย็น ลมทะเลทรายพัดกลิ่นฝุ่นร้อน วรรณิดาวิ่งออกไปในความมืด ทรายเย็นสัมผัสเท้าเปล่าของเธอ แสงดาวส่องสว่างบนท้องฟ้า แต่ความกลัวกลืนกินทุกความรู้สึก เสียงฝีเท้าของชายนั้นใกล้เข้ามา วรรณิดาหันกลับมามองด้วยความตื่นตระหนก เขาถือสมุดบันทึกอยู่ในมือ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ วรรณิดาวิ่งต่อไปในทะเลทราย ขาของเธอหนักอึ้งจากทรายนุ่ม กลิ่นอากาศแห้งกร้านเตะจมูก เธอเห็นแสงไฟจากบ้านไกลๆ แต่ไม่มีที่หลบภัยในที่โล่ง วรรณิดาหยุดวิ่งด้วยความเหนื่อยล้า หันมองชายที่ตามมาไม่ลดละ เขายกมือขึ้นช้าๆน่ากลัว แต่ไม่มีมีดอยู่ในมือเขา กลับเป็นโทรศัพท์ที่สว่างวาบ เขากดปุ่มและพูดอะไรบางอย่าง วรรณิดาได้ยินชื่อชีคอัลวาลิด หัวใจของเธอจมลงด้วยความสับสน ชายคนนั้นยิ้มเยาะขณะพูด เจ้านายรู้ว่าเธอขโมยสมุด วรรณิดารู้สึกถึงการทรยศครั้งใหญ่ ชีคอัลวาลิดรู้เรื่องสมุดบันทึก เขาส่งคนนี้มาเพื่ออะไร ความรักของเธอเริ่มแตกร้าว ความทรงจำของคืนกาล่ากลับมา กลิ่นเครื่องเทศและแอร์ แสงคริสตัลส่องใบหน้าของอัลวาลิด แต่ตอนนี้เธอเห็นความจริงใหม่ เขาอะ วรรณิดาตัวสั่นด้วยความโกรธ ชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ขึ้น คืนสมุดมาแล้วทุกอย่างจบ แต่ในใจเธอรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบ ความลับของลัยลายังอยู่ในสมุด บันทึกนั้นอาจเปิดเผยทุกอย่าง วรรณิดาคิดถึงชื่อลัยลาอีกครั้ง ผู้หญิงที่หายไปอย่างลึกลับ หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความสงสัย อัลวาลิดรู้เรื่องนี้มากแค่ไหน ชายคนนั้นยื่นมือเรียกร้องสมุด วรรณิดาก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ ทรายเย็นๆจมนิ้วเท้าของเธอ ลมร้อนพัดผ่านผมของเธอ กลิ่นทะเลทรายแห้งกร้านลอยมา เธอโยนสมุดบันทึกไปที่เขา เขาคว้ามันด้วยรอยยิ้มเหยียด เจ้านายจะจัดการเธอเอง วรรณิดารู้สึกถึงความหนาวเย็น ชายคนนั้นหันหลังเดินจากไป เงาของเขาจางหายในความมืด วรรณิดายืนนิ่งในทะเลทราย หัวใจของเธอแตกสลายด้วยคำถาม ชีคอัลวาลิดเป็นใครกันแน่ ความรักของเธอเป็นเพียงภาพลวง สมุดเล่มนั้นซ่อนความจริงอะไร กลิ่นฝุ่นทรายยังติดจมูกเธอ แสงดาวส่องใบหน้าซีดเซียวของเธอ วรรณิดารู้ว่าเธอต้องสู้ต่อ ความจริงกำลังรออยู่ที่ไหนสักแห่ง วรรณิดายืนนิ่งในทะเลทรายอันมืดมิด ลมร้อนพัดฝุ่นทรายกระทบใบหน้า กลิ่นแห้งกร้านของทะเลทรายเตะจมูก แสงดาวส่องใบหน้าซีดเซียวของเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความสับสน ชีคอัลวาลิดไทเซอร์อย่างนั้นหรือ สมุดบันทึกหายไปพร้อมชายแปลกหน้า แต่ความลับของลัยลายังหลอกหลอน วรรณิดาก้าวเดินกลับไปที่บ้าน ทรายเย็นสัมผัสเท้าเปล่าของเธอ บ้านหลังใหญ่เงียบสงัดน่าสะพรึงกลัว แสงนีออนจากเมืองส่องผ่านหน้าต่าง เงาต้นปาล์มโยกไหวบนพื้นไม้ กลิ่นน้ำยาขัดพื้นยังลอยอบอวน วรรณิดาเดินเข้าบ้านด้วยความระวัง ประตูหลังยังเปิดค้างอยู่เล็กน้อย ลมพัดบานพับส่งเสียงเอียดเบาๆ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอรู้สึกถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ บางอย่างในบ้านนี้ไม่ถูกต้อง วรรณิดาค้นหาโทรศัพท์ของเธอ มันวางอยู่บนโต๊ะห้องนั่งเล่น หน้าจอสว่างขึ้นด้วยข้อความใหม่ ข้อความจากหมายเลขที่ไม่รู้จัก ลัยลายังมีชีวิตเธอต้องหาเธอ วรรณิดาตัวสั่นเมื่ออ่านข้อความนั้น ลัยลายังมีชีวิตอยู่จริงหรือ ความทรงจำของสมุดบันทึกย้อนกลับมา ชื่อลัยลาเขียนด้วยหมึกสีแดง เรื่องราวความรักและโศกนาฏกรรม วรรณิดารู้สึกถึงความหวังเล็กๆ แต่ความกลัวยังครอบงำจิตใจ เธอเดินไปที่ห้องทำงานอีกครั้ง โต๊ะไม้โอ๊กยังคงหนักแน่นเย็น ลิ้นชักที่เคยถูกล็อกว่างเปล่า แต่มีบางอย่างซ่อนอยู่ด้านหลัง วรรณิดาคลำเจอกล่องโลหะเล็กๆ พื้นผิวเย็นเยียบสัมผัสมือเธอ กลิ่นโลหะเก่าลอยขึ้นมาเบาๆ เธองัดกล่องด้วยที่หนีบกระดาษ ข้างในมีกุญแจทองคำขนาดเล็ก กุญแจสลักชื่อลัยลาตัวจิ๋ว วรรณิดารู้สึกถึงความหนาวในกระดูก กุญแจนี้จะนำไปสู่ที่ใด เธอได้ยินเสียงรถยนต์ด้านนอก ไฟหน้ารถส่องผ่านหน้าต่างบ้าน วรรณิดาวิ่งไปหลบหลังม่านหนา ผ้าไหมนุ่มสัมผัสผิวของเธอ กลิ่นน้ำหอมเก่าติดม่านบางๆ รถยนต์หยุดลงหน้าบ้านของเธอ ชายสองคนลงจากรถเงียบๆ หนึ่งในนั้นคือชีคอัลวาลิด ใบหน้าของเขาเคร่งขรึมผิดปกติ ดวงตาของเขาดูเย็นชะไร้ความรู้สึก วรรณิดากลั้นหายใจด้วยความตกใจ ชายอีกคนถือปืนในมือ ปืนนั้นสะท้อนแสงจันทร์วาววับ หัวใจของวรรณิดาเต้นแรงจนเจ็บ อัลวาลิดรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ เขามาที่นี่เพื่ออะไรกัน วรรณิดาคลำกุญแจในมือแน่น มันอาจเป็นกุญแจสู่ความจริง เธอได้ยินเสียงประตูหน้าถูกเปิด บานพับส่งเสียงดังเอียดช้าๆ กลิ่นน้ำหอมของอัลวาลิดลอยมา วรรณิดาซ่อนตัวลึกเข้าไปในเงา เสียงฝีเท้าของทั้งคู่ดังไกล อัลวาลิดพูดด้วยน้ำเสียงต่ำ เราต้องหาสมุดเล่มนั้นคืน ชายอีกคนตอบด้วยความเคารพ ผมจัดการทุกอย่างแล้วครับเจ้านาย วรรณิดารู้สึกถึงการทรยศครั้งใหญ่ อัลวาลิดไม่เคยรักเธอเลยหรือ ความรักของเธอเป็นเพียงกับดัก หัวใจของเธอแตกสลายในความเงียบ แต่กุญแจในมือให้ความหวัง วรรณิดาคิดถึงข้อความเมื่อครู่ ลัยลายังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง กุญแจนี้ต้องนำไปสู่เธอ วรรณิดาตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เธอเคลื่อนตัวไปที่ประตูหลัง เท้าของเธอสัมผัสพื้นไม้เย็น กลิ่นฝุ่นเก่าลอยขึ้นจากพื้น ประตูหลังเปิดออกสู่ทะเลทราย ลมร้อนพัดสายกระทบใบหน้าเธอ วรรณิดาวิ่งออกไปในความมืด ทรายนุ่มจมนิ้วเท้าของเธอ แสงดาวส่องทางในความมืด แต่เสียงฝีเท้าตามหลังมา อัลวาลิดรู้ว่าเธอหนีไปแล้ว วรรณิดาคลำกุญแจในมือแน่น มันเล็กแต่หนักด้วยความลับ เธอวิ่งต่อไปในทะเลทรายกว้าง กลิ่นแห้งกร้านของทรายเตะจมูก เหงื่อไหลลงหน้าผากของเธอ หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด ทันใดนั้นแสงไฟสว่างจ้า รถยนต์คันหนึ่งพุ่งตรงมาทางเธอ วรรณิดาหยุดวิ่งด้วยความตกใจ แสงไฟทำให้ตาของเธอพร่ามัว ผู้หญิงคนหนึ่งลงจากรถนั้น ใบหน้าของเธอเหมือนเงาจากอดีต วรรณิดารู้สึกถึงความหนาวเย็น ผู้หญิงนั้นมีดวงตาคล้ายลัยลา แต่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยแผล รอยแผลเก่าดูโหดร้ายน่าสยดสยอง เธอยิ้มให้วรรณิดาด้วยความลึกลับ ฉันรอเธอมานานแล้ววรรณิดา หัวใจของวรรณิดาแทบหยุดเต้น นี่คือลัยลาจริงๆหรือไม่ หรือเป็นภาพลวงตาในทะเลทราย ผู้หญิงนั้นก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น มือของเธอถือบางอย่างวาววับ วรรณิดามองเห็นมันชัดเจนขึ้น เป็นกุญแจทองคำเหมือนของเธอ ความจริงเริ่มปรากฏในใจเธอ ลัยลาไม่เคยหายไปจากอัลวาลิด ทั้งสองอาจสมรู้ร่วมคิดกัน วรรณิดารู้สึกถึงกับดักรัดแน่น เสียงฝีเท้าของอัลวาลิดใกล้เข้ามา ทะเลทรายกว้างแต่ไร้ที่หลบภัย วรรณิดากำกุญแจด้วยความสิ้นหวัง ความลับของลัยลายังไม่กระจ่าง แต่ตอนนี้เธอต้องเผชิญหน้ามัน